นายวสันต์ สร้อยพิสุทธิ์ประธานศาลรัฐธรรมนูญแสดงความเห็นต่อแนวทางการสร้างความปรองดองว่าต้องหาสาเหตุของความขัดแย้งให้ได้ก่อนซึ่งส่วนตัวประธานศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าความขัดแย้งไม่ได้มีที่มาจากการรัฐประหารยึดอำนาจในปี 2549 แต่ความขัดแย้งในประเทศเริ่มขึ้นตั้งแต่ปี 2548 ที่มีการออกอากาศและถอดรายการเมืองไทยรายสัปดาห์ นอกจากนั้นในช่วงเวลาดังกล่าวยังมีการแก้กฎหมายเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อการประกอบกิจการโทรคมนาคมที่มีการขายหุ้นให้กองทุนเทมาเซกของประเทศสิงคโปร์โดยบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดจนเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมขณะเดียวกันก็มีเหตุการณ์และการเคลื่อนไหวทางการเมืองอื่นๆที่เป็นปัจจัยของความขัดแย้งอีกทั้งการทำหน้าที่ของฝ่ายการเมืองการรัฐประหารปี 2549 และการเคลื่อนไหวของม็อบต่างๆ
ตั้งแต่ปี 2548 ผมจำได้มันมีรายการออกช่อง 9 รายการหนึ่ง คือรายการเมืองไทยรายสัปดาห์ ตอนหลังออกมาขุดคุยเรื่องโน้นเรื่องนี้ พักหนึ่งก็ถูกถอดรายการ ต่อมาในวันจันทร์ที่ 23 มกราคม 2549 ก็มีการขายหุ้น ของบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นในสมัยนั้น ให้ กองทุนเทมาเซกของสิงคโปร์
ทั้งนี้ประธานศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าหากต้องมีการสร้างความปรองดองจริงแต่ละฝ่ายต้องมีความจริงใจในการพูดคุยเพื่อหาทางออกร่วมกันก่อนโดยเฉพาะการพูดคุยของผู้มีอำนาจตัดสินใจที่ควรลดเงื่อนไขข้อเรียกร้องต่างๆลงและประนีประนอมกันเช่นเดียวกับการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนเลือกข้างที่ต้องยุติการบิดเบือนข่าวสารและงดเงื่อนไขการสร้างความขัดแย้ง